สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาฟังคลิปแรนดอมกันนะคะ หัวข้อวันนี้คือหลังลอยกระทงจะมีข่าวอะไรส่งถึงคุณนะคะ หลังลอยกระทงจะมีข่าวอะไรส่งถึงคุณ อ่าไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ เรามาดูกันดีกว่าหลังลอยกระทงจะมีข่าวคราวอะไรส่งถึงคุณบ้าง เห็นว่าช่วงลอยกระทงน่าจะมีฝนนะ ในหลายๆภาคอ่ะไพ่มันกระเด็นออกมาก็ The Sun เลย ก็ระมัดระวังฝนด้วยนะ The Sun มา อะไรที่มันกระเด็นออกมาแล้วก็ตามนั้นก่อนเนาะไพ่มันออกมาดีดีไง The Sun The Fool อ่า ชีวิต The Fool มาเนี่ยแม่บอกว่าคุณอดีตก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีชีวิตเรื่องราวที่ ที่มันเขาเรียกว่าไงอะ กล้ำกลืน ฝืนทน หรือเขาเรียกว่าอะไรนะหวานอมขม ขมกลืนเหรอภาษาไทยไม่ค่อยจะเก่งคือชีวิตคุณค่อนข้างจะต้องอึดอัดพอสมควรนะคะแล้วคุณเหมือนจิตใจ ความใฝ่ฝันหรือความต้องการในชีวิตของคุณคือคุณต้องการอิสรภาพ ต้องการที่จะแบบ มีอิสระในความคิดของตัวเองอยากจะทำอะไรที่ใจมันอยากจะทำบ้างไม่ต้องมาแบบอยู่ในข้อจำกัดหรือข้อบังคับ ของใครต่อใครล้อมรอบคุณ อ่าฮะ หลังลอยกระทงเนี่ยสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณอยากจะได้คือชีวิตที่มีอิสระชีวิตที่ฉันอยากจะทำอะไรฉันอยากจะไปไหนอยากจะกินอะไรเออคุณมีสิทธิ์เต็มที่คุณเขาเรียกว่าได้ใช้ชีวิตของตัวเองอย่างมีความสุขบางคนอาจจะอยากไปถือศีลอยากไปเที่ยวอยากไปไหนคุณจะได้ไปนะคะจะได้รับอิสรภาพ จะได้รับอิสรภาพหลายๆคนชีวิตไม่มีอิสระนะเพราะว่าเหมือนกับ เป็นผู้แบกรับครอบครัวเป็นผู้ที่ต้องอยู่ในคำสั่งหรืออำนาจของคนรอบทิศหรือเป็นที่จับจดของคนรอบทิศตลอดเวลาทำให้คุณไม่มีความสุขกับตัวเองแต่หลังลอยกระทงนี้ ข่าวคราวที่จะถึงคุณแน่นอนที่สุดความมีอิสรภาพในชีวิตของคุณนะคุณจะได้ตรงนั้น หลายๆคนรอ เขาเรียกว่ารอตำแหน่ง รอการเลื่อนยศ รอการประกาศผลรางวัลเออรอคือ The Sun อะบางคนอาจจะไปประกวดอะไรสักอย่างหนึ่งประกวดนางนพมาศอะไรเงี้ย <laughs> คุณมีเกณฑ์จะได้นะคะ <coughs> จะได้รางวัลมา มีเกณฑ์จะได้รับชื่อเสียง ชื่อเสียงในทางที่ดี บางคนมีเกณฑ์จะได้เลื่อนยศ อ่า เลื่อนศักดิ์ เลื่อนตำแหน่ง แถมไม่พอถ้าคุณเป็นพวก อ่า ดารานักร้อง นักแสดง พวกติดติดอาร์ตอาร์ตทั้งหลายนะ เกี่ยวกับศิลปะ ศิลปะทั่วๆไปที่ให้ความบันเทิงกับผู้คนน่ะ คุณมีแววที่จะได้ ได้รับรางวัลโนเบลอะไรแบบเนี้ย ได้โก โกอินเตอร์นะคะ จะมีชื่อเสียงที่เด่นดังนะ อืม เนี่ยข่าวคราวที่จะมาหาคุณ ถ้าคุณรอ รอคอยโปรเจกต์หรือโครงการใดๆ รอคอยความสมหวังอ่ะ คุณจะได้สุขสมดังใจหวังแล้วนะ อืม เนี่ยข่าวดี ข่าวดี บางคนอาจจะได้เรื่องของบุตร ได้เรื่องของบุตรมานะคะ แต่แม่บอกว่านอกจากบุตรแล้วอ่ะ ความมีชื่อเสียง ความยศศักดิ์ตำแหน่ง การเลื่อนขั้น การสอบบรรจุ หรือการสมัครงานได้ ได้มาเต็มๆนะคะ หลัง หลังจากลอยกระทงนี้นะ รอรับฟังข่าวดี เตรียมชัยโยโหหิ้วในชีวิตได้นะคะ อือฮึ ว้าว หนึ่งเหรียญ บางคนลองเงินก้อน ลองเงินก้อนเนาะ เงินก้อนในที่นี้อาจจะเป็นเงินที่คุณลงทุนในโปรเจกต์ในโครงการอะไรก็แล้วแต่แล้วลงทุนมานานลงทุนกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นอาจจะใช้เวลานานในการทำโครงการหรือโปรเจกต์สักตัวหนึ่ง เงินก้อนเนี้ย มาถึงแล้ว ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการได้เงินก้อนมาเนอะ นอกจากชื่อเสียงที่คุณจะได้มายศศักดิ์ที่คุณจะได้มานะ คุณยังจะได้เงินก้อนเหมือนฟ้าประทานก็ไม่ปาน บางคนอาจจะถูกหวยรวยทรัพย์ ไพ่วันนี้ออกมาดีๆอ่ะ สับแค่ครั้งเดียวพอเนาะ <laughs> บางคนอาจจะได้ เขาเรียกว่าลงทุนอะไรเล็กๆน้อยๆ แต่ได้เงินก้อนมหาศาล ใครที่เล่น บิตคอยน์ อันนี้พูดถึงเหรียญเนาะ พวกเหรียญบิตคอยน์ต่างๆเนี่ย เฮ้ย คุณมีเกณฑ์จะได้ก้อนใหญ่มาเลยอ่ะ เข้าใจว่าตั้งแต่ทรัมป์ขึ้นมาเนี่ย บิตคอยน์นี่พุ่งนะ แม่หมอว่าบางคนเห็นว่าหลายๆคนนะ บางคนก็ได้กำไร หกสิบ ล้าน เจ็ดสิบ ล้าน บางคนก็ได้กำไรฟันเป็นร้อยล้านเลยนะคุณ เนี่ยสิ่งที่คุณจะได้มา มันยังคงมีมูลค่าขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ยินดีกับคุณด้วยนะ สำหรับคนที่เล่นเกี่ยวกับเหรียญดิจิตอลนะ เล่นเกี่ยวกับบิตคอยน์ต่างๆ คือแม่หมอไม่ได้สันทัดพวกนี้แล้ว ไม่ได้ไม่ต้องสันทัดนะคะ ไม่มีเงินจะเล่นกับเขาแหละ <laughs> อ่ะพูดกันตรงๆ ก็เลยไม่มีวาสนาตรงนี้ แต่บางคนอาจจะเหมือนแม่หมอไม่มีวาสนาในการที่จะไปเล่นอะไรกับเขาแบบเนี้ย คุณก็อาจจะถูกหวยรวยทรัพย์นะคะ ถูกหวย ถูกหวย ถูกรางวัล หรืออาจจะมีเกณฑ์อยู่ดีๆ ก็ ก็มีคนเอาเงินมาให้คุณถึงมือ เออ มันจะมีเข้ามาล่ะค่ะ นะ หนึ่งเหรียญนี่ส่วนใหญ่จะเป็นเงินที่แบบมาฟลุกฟลุก มาแบบไม่คาดคิด มาแบบหรือสิ่งที่รอคอยแล้วมันจะได้มาเป็นก้อนใหญ่นะคะ ทำให้คุณรู้สึก ชื่นมื่น ชื่นมื่นมากนะคะ อ่ะ เก้าไม้เท้า สี่ไม้เท้าอุ้ยหลายๆคนอย่างที่บอกนะคะคุณมีเกณฑ์จะได้โภคทรัพย์ในเรื่องของแก้วแหวนเงินทองนาฬิกาหรูเกี่ยวกับรถอาจจะมีเกณฑ์ได้รถเบนซ์รถสปอร์ตก็ได้นะเอ่อหลายๆคนอาจจะได้บ้าน ได้บ้านได้สร้างบ้าน หรือก่อนหน้านั้นอ่ะมันสร้างบ้านไม่ไม่เสร็จทันทีมีแต่ปัญหาอุปสรรคจุกจิกอะไรก็ไม่รู้เสียเงินเสียทองไปเยอะแยะใช่ไหมแต่ว่าหลัง หลังจากลอยกระทงไปเนี่ย คุณมีเกณฑ์จะได้บ้านได้สร้างบ้านหรือบ้านที่คุณกำลังสร้างอยู่เนี่ยหลังลอยกระทงนี้บ้านของคุณจะสวยงามมากมากแล้วบ้านที่คุณได้มาหรือบ้านที่คุณสร้างเนี่ยเป็นบ้านที่คุณอยู่แล้วคุณจะมีชื่อเสียงเด่นดัง แล้วก็อยู่แล้วจะมีเงินทองเข้าหาคุณเยอะมากเขาเรียกว่าเป็นบ้าน บ้านรวยทรัพย์ อืม บ้านที่ฮวงจุ้ยดีมากอะค่ะสร้างเขาเรียกว่าสร้างเกียรติยศฐานะให้กับคุณได้มันไม่ใช่บ้านที่หลังนะทุกหลังนะที่มันจะดีแต่ว่าศาสนาคุณอะสร้างบ้านหลังนี้เสร็จ หรือว่าซื้อบ้านหลังเนี้ยคุณมีเกณฑ์ที่จะร่ำรวยและมีชื่อเสียงจากถิ่นที่อยู่อาศัยตรงนี้ได้ บางทีบ้านมันก็เลือกคนเนาะ นะ หลายๆคน หลายๆคนอาจจะได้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 แต่งงานนะได้แต่งงานกับคนที่มียศศักดิ์มีชื่อเสียงก็ได้นะคะและเขาอาจจะและคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้ได้บุตร ได้ทำธุรกิจร่วมกันกับเขาที่มีมูลค่าเยอะๆอะค่ะ อืมแล้วก็อาจจะได้สร้างบ้านอยู่ด้วยกันนะคะ เนี่ยนอกจาก นอกจากเงินก้อนที่คุณจะได้แล้วแม่หมอเห็นแต่เงินเงินเงินกับชื่อเสียงเงินทองอะนอกจากเงินก้อนแล้วยังได้เงินจากสารพัด ทิศ รอบทิศที่คุณจะได้มาด้วยนะคะ เอ่อ อย่างบางคนอ่ะเดี๋ยวก็ได้เงินจาก ค่าเช่าที่ดินบางคนก็ได้เงินจากถูกหวยบางคนก็ได้เงินจากประกันบางคนก็ได้เงินอะไรก็ไม่รู้ว่ามันเงินหลั่งไหลมาแต่หาคนอ่ะเต็มไปหมดเลยถ้าคุณทำธุรกิจเงินทองนอกจากได้เงินก้อนใหญ่แล้วอ่ะ เงินประจำของคุณอ่ะ เขาเรียกว่ารายจับรายย่อยรายปลีกอะไรทั้งหลายเนี่ยก็ยังเข้าเรื่อยๆอีกนะคะอือหือรู้สึกดีดีอ่ะ ยังไงยังไงก็รอจังหวะหลังลอยกระทงถ้าคุณจะลงทุนจะทำอะไรนะหลังลอยกระทงเนี่ยเขาบอกว่าคุณสามารถที่จะ นับหนึ่งอะเริ่มต้นชีวิตเริ่มต้นธุรกิจ ได้นะคะอืม มีอะไรอีกไหม The High Priestess อีกสักสองสามสี่ห้าใบเนาะ อ่าแปดถ้วยเนี่ยคุณมีเกณฑ์จะได้โยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะบางคนอาจจะสร้างบ้านที่ต่างจังหวัด แล้วบ้านอาจจะเสร็จแล้วคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้โยกย้ายนะคะหรือบางคนเอ่อ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้รับชื่อเสียงหรือได้รับตำแหน่งจากคนที่เขามาให้คุณก็ได้นะเพราะว่าหนึ่งเหรียญ The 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 Sun เนี่ยอาจจะมีคนมียศถาบรรดาศักดิ์นะมอบเงินมอบทองมอบอะไรให้กับคุณนะคะแล้วคุณอาจจะมีเกณฑ์จะต้องแบบ เหมือนโยกย้ายถิ่นฐานไปด้วยนะคะ อาจจะไปทำงานไปรับตำแหน่ง ไปรับเงินก้อน <laughs> หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะถูกหวยนี่ไปรับเงินที่ไหนอะถูกหวยสักเจ็ดสิบล้านอย่างเงี้ยเนอะเนอะ เออ อ่ะมีค่ะมีค่ะมีเกณฑ์จะได้มานะคะ อ่า Page of Swords แน่นอนที่สุดชีวิตมันไม่ได้ perfect ตลอดนะคะถึงแม้เราจะมั่งมีทุกอย่างแต่มันจะมีคนอิจฉาหมั่นไส้เล็กๆน้อยๆจิกจิกกัดกัดคุณนะคะนั่นช่างเขานะ มองไปก็เหมือนพวกปลาซิวปลาสร้อยที่คอยหมั่นไส้คุณนะ <laughs> เออมันจะมีเลยค่ะเราไม่ต้องไปสนใจคนเหล่านั้นนะคะ เออเออเดี๋ยวอ่า The Hierophant เนี่ยเห็นไหมบางคนบางคนอาจจะเลือกที่จะไปปีกวิเวกนะคือไม่อยากไปเที่ยวกับเขาอะแก่แล้วหรือว่าเบื่อเบื่ออะไรก็ไม่รู้อยากจะไปแสวงหาทางธรรม อืมก็ไปได้เลยนะคะถ้าชีวิตคุณนับตั้งแต่หลังลอยกระทงไปเนี่ยถ้าคุณ ตั้งมั่นนะตั้งมั่นว่า ไม่อยากอยู่ทางโลกแล้วอยากจะแสวงหาความสงบสุขทางธรรมสามารถไปได้เลยนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะบรรลุได้นะ ในชาติภพนี้นะคะถ้าคุณเลือกที่จะไป มีเกณฑ์ได้ไปและหลายๆคนอาจจะได้ไป เขาเรียกว่าปีกวิเวก ปีกปีกวิเวกที่ต่างถิ่นต่างแดนด้วยนะคะอย่างหลวงปู่ต่างๆเนาะเวลาพระอรหันต์นะหรือหลวงปู่เขามักจะออกธุดงค์กันตามป่าตามเขาเนาะไปเรื่อยๆอะค่ะจะพม่าลาวไทยเขมรไปได้หมด นะชีวิตคุณอาจจะเลือกแบบนี้ก็ได้ถ้าไปก็คุณก็มีเกณฑ์จะบรรลุได้นะคะแต่ถ้าใครที่ไม่ได้มุ่งสู่ทางธรรม หลายๆคนน่ะคุณอาจจะได้รับความอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีชื่อเสียงนะคะ มามอบเงินทองมอบโอกาสให้กับคุณหรือไม่ก็ตัวคุณเองนี่แหละค่ะที่จะได้ เลื่อนยศเลื่อนศักดิ์ เป็น อ่ะ เป็นคนที่เด่นดังอ่ะเป็นคนที่มี มีตำแหน่งอ่ะมีตำแหน่งมียศศักดิ์ละกันมันจะมาทางไหนเนี่ยไม่รู้แหละค่ะเพราะว่าเวลาถ้าหนึ่งเหรียญประกบมาเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันมันเหมือนดาวราชาโชคกับคุณ เออราชาโชคนี่มันไม่ได้มีในพื้นดวงทุกคนนะอย่างแม่หมอเนี่ยไม่มีอะค่ะชีวิตก็เลยไม่ค่อยจะมีราชาโชคอะไรกับใครเขาเออนอกจากทำงานหากินแบบ เออเหงื่อไม่สุดท้ายนะคะไม่ออกไม่ได้ตังอะไรเงี้ยค่ะอืมแต่คุณน่ะมีเกณฑ์ที่จะได้นะคะผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ได้เงินก้อนได้เงินจากการลงทุนได้ทั้งหมดนะคะอืมอีกสักจิ๊ดหนึ่งไหม อืม สี่ดาบสุขภาพใครที่สุขภาพไม่ค่อยจะดี คุณมีเกณฑ์จะได้ฟื้นฟูสุขภาพนะคะ สุขภาพไม่ว่าจะป่วยเป็นอะไรก็ตามอย่างน้อยเขามองว่าจากการที่คุณเครียดแล้วคุณพักผ่อนไม่เพียงพอมันก็เลยทำให้สุขภาพของคุณปวดกระดูกบ้าง ปวดท้องบ้างปวดไมเกรนบ้างลำไส้มีปัญหาบ้างอะไรอย่างเงี้ยจุกจุกจิกจิกอะค่ะเขาบอกว่ามันเกิดจากการที่คุณหักโหมงานหนักแล้วก็เครียดจนเกินไปเนี่ยคุณก็ ปล่อยวางค่ะเมื่อคุณปล่อยวางสุขภาพคุณจะดีขึ้นนะคะเขาเรียกว่าทำชีวิตตัวเองให้มันหลั่นล้านะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในสภาวะไหนใครจะพูดใครจะทำอะไรไม่ดีกับคุณคุณก็หลั่นล้าไปนะคะสุขอย่างน้อยสุขภาพคุณจะแข็งแรงนะคะ เจ็ดดาบอ๋อเขาบอกว่า บางทีสิ่งที่คุณได้มาเนี่ยอาจจะได้มาแบบลับๆ <laughs> แบบลับๆก็ได้นะคะแบบ ได้เงินก้อนใหญ่มาพันล้านหมื่นล้านก็แล้วแต่แต่ไม่ได้เออกระเริกอะ การได้ยศได้ศักดิ์ก็อาจจะได้ยศได้ศักดิ์แบบ เงียบๆอะค่ะเงียบๆเหมือนกับมีผู้มีผู้อุปถัมภ์มีผู้มอบตำแหน่งให้คุณเอ่อด้วยแม่หมอว่าความเงียบตรงนี้มันอาจจะไปสัมพันธ์กับ ภารกิจบางอย่างของคุณที่ไม่พร้อมที่จะเปิดเผยให้กับสาธารณชนก็ได้นะคะสำหรับบางคนนะคะเออนะคุณมีเกณฑ์จะได้ตรงนี้หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาให้เงินมาแล้วคุณต้องเอาไปทำอะไรสักอย่างแต่มันเป็นเหมือนลักษณะ เอ่อไม่จำเป็นต้องไปประกาศโป้งโป้งให้ใครรู้อะค่ะว่าฉันได้เงินหมื่นล้านตรงนี้มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ใช่แต่คุณก็จะเป็นลักษณะการทำงานเงียบๆบางทีงานของคุณอาจจะเป็นงานของจากเบื้องบนภารกิจจากเบื้องบนก็ได้นะข่าวคราวเรื่องของเงินทองเพื่อให้คุณทำงานเกี่ยวกับงานของเบื้องบนก็ได้นะคะถ้าได้มาแล้วก็ต้องทำงานแบบ แบบเงียบๆแบบไม่เอิกกระเริกแต่ต่อให้คุณทำงานแบบเงียบๆไม่เอิกกระเริกพอวันที่มัน มันก่อร่างสร้างหรือว่ามีความสำเร็จขึ้นมาชื่อเสียงจากที่คุณทำอ่ะมันก็คือเด่นดังอยู่ดีอ่ะเออตอนคุณได้ตอนคุณทำอาจจะทำแบบเงียบๆแต่พอทำเสร็จแล้วมันอาจจะ โด่งดังไปทั่วโลกได้นะคะอันนี้เขาบอกมาอย่างนี้เลยนะอีกสักใบสุดท้ายหน้าจบว่าไงพูด The Devil แน่นอนที่สุดล่ะค่ะ อย่างที่แม่หมอบอกอะ ความอิจฉาริษยาของคนอะมันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยคุณอย่าไปใส่ใจค่ะอย่าไปใส่ใจตรงนั้นใครที่โดนคุณไสยมนต์ดำแน่นอนที่สุดว่า ถ้าคนที่โดนคุณไสยมนต์ดำจนเจ็บป่วยอ่ะ คุณจะไปเจอเจอคนเก่งๆที่เขาจะถอนของให้คุณหรือถ้าสุขภาพคุณเป็นอะไรที่ย่ำแย่มาจากวัคซีนมาจากอะไรก็แล้วแต่หรือจากคุณไสยก็แล้วแต่คุณจะไปเจอสมุนไพรเจอหมอที่เก่งๆเจอคนเก่งๆที่จะมารักษาให้คุณ ให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้เหมือนได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เนาะเดอะฟูมาเนี่ยเหมือนได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะแต่เขาบอกว่าส่วนหนึ่งนะคุณ คุณจะต้องลด เอ่อลดอัตราตัวเองลงบ้างนะคะลดอารมณ์ที่มันร้อน <laughs> ลงบ้างลดการพูดตรงลงบ้างแล้วก็ เน้นการพักผ่อนบ้างนะคะอย่าหักโหมงานหนักจนเกินไปแล้วก็อย่าไปใส่ใจกับคำพูดของคนที่มันกระทบกับคุณแล้วมันเป็นคำพูดที่ไม่ดีเพราะสิ่งที่คนพูดออกไปอ่ะมันออกไปแล้วมันเป็นลม มันเป็นลมเราไปจับต้องมันไม่ได้อยู่แล้วก็ช่างมันงานมันก็สลายไปกับสายลมไง <laughs> ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรที่เราทำเราก็ทำต่อไปนะคะแน่นอนที่สุดคุณเตรียมเตรียมรับความมั่งคั่งเตรียมรับความร่ำรวยนะเตรียมรับชื่อเสียงยศศักดิ์เงินทองที่ ที่จะหลั่งไหลมาหาคุณดีกว่านะคะเป็นข่าวคราวที่คุณจะได้รับนะคะหลังจากลอยกระทงนี้ไปนะก็ ยินดีกับทุกๆคนนะคะ ที่สุขสมหวังตามหน้าไพ่คลิปนี้นะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ